ครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ก็วันนี้พาทุกคนนะครับมาที่วัดจุฬามณีแล้วก็วันนี้นะครับเปิดกล้องก็จะเห็นว่าผู้คนเยอะๆนะครับ วันที่ผมเดินทางมามันเป็นวันอาทิตย์นะครับแล้วก็เวลาตอนนี้ 8:30 นนะครับ ซึ่งตัวผมเองไปเข้าทางด้านหลังวัดนะก็จะมีการคัดกรองโควิดตามมาตรการทั่วไปนะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าวัดนะครับ ถ้าไม่ถึง 8:30 นเขาจะไม่เปิดให้เข้านะณวันที่ผมมาที่วัดแห่งนี้นะครับวัดไม่ได้ถูกเปิด 24 ชั่วโมงอีกต่อไปแล้วนะครับเนื่องจากทางจังหวัดสมุทรสงครามนะครับได้มีมาตรการนะครับที่จะให้วัดเปิดปิดเป็นเวลานะครับก็คือวัดจะเริ่มเปิด 8:30 นนะครับไปจนถึงเที่ยงคืน จะไม่เปิด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแล้วนะครับหากใครมาก็ดูเวลาให้ดีนะครับวางแผนให้ดีไม่งั้นถ้ามานอกเวลาจะเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าทางวัดจะไม่เปิดให้เข้านะก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศด้านในนะ นี่นะพอเรามาจากทางโบสถ์นะครับเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ คนส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยวขวากันนะ เราเลี้ยวซ้ายเดินมานะครับทางกุฏิหลวงพ่อเนื่องนะครับ หรือเลือกที่จะเดินทะลุออกทางด้านหลังโบสถ์เลยก็ได้นะครับก็จะมาพบกับ ท้าวเวสสุวรรณอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ต่อแถวนะครับรอที่จะบูชาดอกไม้ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งผมเลือกมาไหว้ องค์ท้าวเวสสุวรรณที่อยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับ ซึ่งตรงนี้พื้นที่จะกว้างกว่านะครับแต่ว่าผู้คนก็เยอะนะแต่ความแออัดมันจะไม่เท่ากับด้านหน้านะครับ ซึ่งด้านหน้าพื้นที่มันแคบนะครับมันจะแออัดมากกว่านะครับ ก็ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปไหว้นะซึ่งบรรยากาศก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับผู้คนจะเยอะมากนะครับตลบอบอวลไปด้วยควันนะครับ จุดนี้ ก็ตอนนี้นะครับผมออกมาด้านนอกนะ ซึ่งด้านในมันแน่นมากๆนะครับแน่นมากๆมันเบียดเสียดกันนะครับผมก็เลยเลือกที่จะไม่เข้าไปด้านในนะครับ ก็ที่มายืนอยู่ตรงนี้นะก็จะบอกว่าอย่างนี้นะครับ ที่เห็นสูงๆนั้นคือพระอุโบสถนะครับส่วนด้านหลังนะตรงนี้จะเป็นด้านหลังนะครับด้านหน้าจะอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับหน้าวัดแล้วก็หน้าพระอุโบสถส่วนที่เห็นอยู่นี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังวัดแล้วก็ด้านหลังพระอุโบสถนะครับก็จะเห็นท้าวเวสสุวรรณคราวนี้จุดตรงนั้นน่ะคือจุดที่ไหว้นะแต่ถ้าจะล้วงไหเขย่าเซียมซีคือตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงหลังคาสีแดงเนี่ยตรงเนี้ยสำหรับล้วงไหแล้วก็เขย่าเซียมซีนะครับ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็จะอยู่ทางด้านหน้าติดกับที่เช่าวัตถุมงคลนะครับหากใครมา ก็ให้ มาทางด้านหลังก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะกว้างกว่ามันจะไม่เบียดเสียดกันก็ไม่เชิงไม่เบียดเสียดนะครับแต่ว่ามันจะคล่องตัวกว่านะครับ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะออกจากจุดนี้แล้วเพราะว่าผมไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะไปดู เจดีย์นะครับแล้วก็สังขารหลวงพ่อเนื่องนะครับ ก็เดี๋ยวตามผมมาเลยฮะ ครับนี่ก็คือรูปปั้นของหลวงพ่อเนื่องนะครับเจ้าอาวาสองค์เก่าวัดจุฬามณีนะครับ ก็นี่นะครับผมกำลังจะเดินขึ้นไปบนศาลาหลวงปู่เนื่องนะครับ ก็ ถ้าเราแยกไปทางนี้นะตรงนี้จะเป็นท่าเรือหลังวัดจุฬามณีนะครับ ผมก็จะ ถอดรองเท้าเดินขึ้นไปด้านบนนะ ตอนนี้ผมอยู่ ในศาลาที่ติดกับศาลาหลวงปู่เนื่องนะครับ ก็ศาลานี้จะเป็นไม้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันคือไม้อะไรเนี่ย ก็จะเงาๆอย่างนี้นะครับ ก็มานั่งที่นี่ไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ก็ไม่เย็นนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนศาลาหลวงปู่เนื่องนะครับ
โอเค โอเคแล้วโอเค โอเคแล้วซ้ายเลยครับ ฮะ100
ครับ น้ำมนต์ค่ะ
ใครที่ได้เดินทางเข้ามาไหว้สักการะขอพรทำบุญ200
ก็เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปบนสะพาน แม่เจ้าทิพย์นะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนกันนะ ว่า ขึ้นมาอยู่บนสะพานแล้วมันจะสวยแค่ไหนนะครับ ก็นี่คือทางด้านหลังนะครับ ด้านหลังวัดจุฬามณีนะ ครับก็ที่เห็นนี่ก็คือสะพานแม่เจ้าทิพย์นะครับ สร้างเมื่อพุทธศักราช 2552 นะครับ อยู่ทางด้านหลังวัดจุฬามณีนะครับ ซึ่งถ้ามองไปก็จะเห็นเจดีย์นะครับ ซึ่งตอนนี้ยังสร้างไม่แล้วเสร็จนะ แต่สามารถเข้าไปชมได้นะ แต่ว่า จะเข้าไปด้านในตัวเจดีย์ไม่ได้นะครับ ก็นี่นะครับผมอยู่ตรงมหาเจดีย์ด้านหลังนะครับ ที่กำลังก่อสร้างนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ คราวนี้ด้านข้างเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยกองไม้นะเนี่ยกองไม้เยอะมากๆนะครับ ผมเดาว่าเขาน่าจะรื้อน่าจะเป็นศาลาหรือเรือนไทยอะไรสักอย่างหนึ่งอะตรงเนี้ยบริเวณเก่าเนี่ยทิ้งนะครับ แล้วก็สร้างเป็นมหาเจดีย์นะครับขึ้นมา ส่วนด้านในเนี่ยยังเข้าไปดูไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้านข้างบริเวณรอบๆเนี่ยสามารถเดินชมเดินถ่ายรูปได้นะครับ ครับและนี่ก็คือมหาเจดีย์ที่อยู่ในวัดจุฬามณีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีชื่อเป็นทางการนะครับ ผมก็เลยยังไม่รู้ว่าจะต้องเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ว่า ชื่อที่เรียกกันก็คือมหาเจดีย์นะครับ และนี่ก็กำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างนะ ซึ่งบริเวณรอบๆนะครับ เราสามารถเดินดูได้นะ แต่ว่าด้านในจะยังไม่เปิดให้เข้าไปนะครับ ครับก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้การเดินทางมาที่วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ทุกอย่างก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ไม่ได้ติดปัญหาไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับก็ 10 โมงแล้ว ผมก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับ เดินทางกลับออกไปจากวัดจุฬามณี แล้วก็ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่หน้ามหาเจดีย์นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกว่ายังสร้างไม่แล้วเสร็จ และเมื่อมหาเจดีย์สร้างแล้วเสร็จนะครับ ผมก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อมาดูว่ามหาเจดีย์เมื่อเสร็จแล้วนะครับ จะมีความสวยงามแค่ไหนนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ ว่าผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระที่ไหนจังหวัดอะไรสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย